How to นะครับปั้นพอร์ตปันผลหุ้นปีละล้านนะครับทำได้จริงไม่ใช่แค่นิทานหลอกเด็กครับก็อยากจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับแล้วก็หลายๆคนก็สามารถทำได้แล้วนะครับแต่ว่าเงื่อนไขในการที่จะมีปันผลหุ้นปีละหนึ่งล้านบาทนะครับมันก็มีเงื่อนไขต่างๆของมันนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับก็ครอบครัวของผมเองนะครับก็สามารถบรรลุเป้าหมายนี้ไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่าวิธีการในการปั้นพอร์ตปันผลหุ้นปีละหนึ่งล้านบาทเนี่ยเราต้องมีวิธีการขั้นตอนในการทำมันยังไงบ้างนะครับโดยหลักๆนะครับผมอยากจะบอกว่ามันต้องแยกออกเป็นทั้งหมดสองแนวทางนะครับซึ่ง ขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับเม็ดเงินลงทุนของแต่ละคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราดูก่อนนะครับว่าเราเข้าเกณฑ์ที่หนึ่งหรือเราเข้าเกณฑ์ที่สองโอเคไหมซึ่งเกณฑ์ที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือเกณฑ์แบบที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือถ้าวันนี้นะครับเรามีเงินก้อนนะครับเยอะมากพอ นะครับเราก็สามารถมีปันผลหุ้นปีละล้านได้เลยนะครับและเกณฑ์ที่สองก็คือในกรณีที่เราอาจจะไม่ได้มีเงินก้อนนะครับแต่ว่าเราสามารถออมเงินเป็นรายเดือนนะครับออมเป็นรายเดือนหรือเป็นรายปีได้นะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ต้องบอกเลยนะว่าขั้นตอนของสอง step นี้มันก็จะแตกต่างกันนะครับเมื่อไหร่ให้ท่องไว้อย่างนี้ครับให้จำไว้อย่างนี้ครับว่าการที่เรามีเงินมากจะใช้เวลาน้อย การที่เรามีเงินน้อยจะใช้เวลามากโอเคไหม นะแค่นั้นเองนะครับแต่ทั้งสองทางสามารถสร้างเวลหรือว่าสร้างเงินปันผลหุ้นให้กับเราเนี่ยเข้ามาเป็นเหมือนกับ passive income ปีละล้านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากครับแต่มันต้องใช้ นี่ครับเงินบวกเวลาบวก เขาเรียกว่าเอ่อ skill แล้วกันหรือความสามารถนะครับในการในการลงทุนนะครับหรือว่าพูดง่ายๆว่ามันก็คือผลตอบแทนนะว่าเราสามารถทำผลตอบแทนได้เท่าไหร่นะครับทีนี้ก็อยากจะมาพามาดู step แบบง่ายๆก่อนนะครับแต่จริงๆถามว่ามันง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายเนาะเพราะว่ามันต้องใช้การสะสมมาพอสมควรนะครับที่เราจะสามารถมีเงินก้อนเยอะมากพอที่สามารถสร้างปันผลหุ้นปีละล้านได้เลยนะครับซึ่งถ้าเราอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบอะไรไหมเราจะสามารถสะสมเป็นเงินก้อนได้ถูกไหมครับเราทำงานมานานพอสมควรนะครับเราก็จะมีเงินก้อนมากพอที่จะมาลงทุนแล้วก็สร้างปันผลให้เราได้นะครับเพราะฉะนั้นแนวทางแรกนะครับผม estimate ไว้นะครับว่าอย่างเช่นสมมุติเรามีเงินลงทุนประมาณสักยี่สิบล้าน และช่วงเวลาในการลงทุนเหล่านั้นนะครับมันมีปันผลหุ้นนะครับกลับมาให้เราปีละประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับหรือมีหุ้นให้เราลงทุนได้เนี่ยเราจะจ่ายปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยนะครับตรงเนี้ยมันก็สามารถสร้างผลตอบแทนหรือว่าตัวปันผลให้กับเราได้ปีละหนึ่งล้านบาทแล้วจริงปะ ถูกไหมครับหนึ่งล้านบาทต่อปีสบายๆนะครับยี่สิบล้านนะต้องมียี่สิบล้านนะนะเงินก้อนยี่สิบล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเรามีเงินก้อนต่ำกว่ายี่สิบล้านการที่จะหวังปันผลหนึ่งล้านบาทภายในหนึ่งปีแรกนะภายในหนึ่งปีนะวงเล็บนะครับว่าภายในหนึ่งปีแรกเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับเป็นไปไม่ได้นะและถ้าเรานะครับมีมากกว่ายี่สิบเป็นสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบก็เอา ห้าเปอร์เซ็นต์ คูณนะครับก็จะได้ปันผลออกมาระดับประมาณนั้นนะครับซึ่งหนึ่งล้านบาทต่อปีเฉลี่ยก็ประมาณสักแปด แปดหมื่นกว่าบาทถูกไหม แปดหมื่น บาทนะครับต่อเดือน นะโดยประมาณนะครับอันนี้เป็นวิธีที่ simple แล้วก็ง่ายที่สุดเห็นไหมครับว่าถ้าเรามีเงินลงทุนมากเวลาที่เราใช้ก็ปีเดียวจบนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะฮะแต่ก็ขึ้นอยู่กับข้อจำกัดของแต่ละคนเนาะในการสะสมเงินได้ในการเก็บออมเงินได้นะครับทีนี้ key หลักในการที่จะทำแบบนี้ได้นะครับคนบอกว่าหลายคนก็จะสงสัยแล้วก็ชอบคอมเมนต์มาถามผมนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบเขาลงทุนมาไม่เคยได้เลยผมว่ามันทำได้นะครับแต่เราต้องเข้าใจ key factor สำคัญมันก่อนนะครับซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสามข้อด้วยกันอันดับแรกนะครับ หนึ่งคุณจำเป็นจะต้องเลือกหุ้น ปันผลสูงครับ ถ้าเราต้องการ passive นะ เราต้องการ passive income จากตัวปันผลเนี่ยเราจะเลือกหุ้นปันผลต่ำมันไม่ค่อยได้นะครับเราต้องเลือกหุ้นปันผลสูงพอสมควรนะโดยให้ average ในหุ้นที่เราเลือกมาทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการเลือกหุ้นปันผลสูงบางคนต้องบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราติดกับดักปันผลหรือเปล่าผมบอกว่าใช่ครับเพราะฉะนั้นเราเลยไม่สามารถดูเฉพาะปันผลอย่างเดียวได้ไงไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับเน้นย้ำนะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยดูปันผลอย่างเดียวก็จบสิมันก็แบบติดกับดักปันผลก็ได้ผมบอกใช่แต่วิธีการที่ผมแนะนำในการลงทุนน่ะไม่ใช่ดูแค่ปันผลนะเกณฑ์ในการคัดเลือกหุ้นของเราในการเลือกหุ้นปันผลสูงมันมีอยู่เยอะพอสมควรนะครับแต่ ถ้าผมให้ทริคง่ายๆเอาไปใช้ก็คือหนึ่งปันผลสูง บวก พี บี วี นะครับ Price per book value ของของหุ้นเหล่านั้นต้องต่ำนะครับต่ำประมาณไหนก็ประมาณสองลงมาหรือน้อยกว่าหนึ่งลงมานะครับบวกกับ พี อี ของหุ้นเหล่านั้นต้องเป็นไงครับก็ต้องต่ำเหมือนกันนะครับต่ำประมาณไหนก็น้อยกว่ายี่สิบเท่า ลงไป นะครับโดยเป็นตัวเลขโดยประมาณนะครับหรือถ้ายิ่งต่ำก็ยิ่งดีเพราะอะไรครับเพราะหุ้นที่คุณจะได้ปันผลสูงแล้วปลอดภัยคุณต้องซื้อหุ้นให้ถูกมากพอ ซึ่งการถูกหรือแพงของหุ้นก็ขึ้นอยู่กับสองตัวนี้ด้วย นะครับนะหรือถ้าใครสามารถดูกราฟเทคนิคได้ก็ดูกราฟด้วยกราฟต่ำด้วย นะครับแบบนี้ก็ถึงจะปลอดภัยครับถ้าคุณไปมองแต่ปันผลสูงอย่างเดียวแต่คุณไม่ได้มอง พี บี วี ไม่ได้มอง พี อี ไม่ได้มองเรื่องของกราฟเทคนิคเลยสุดท้ายคุณอาจจะได้ปันผลสูงแต่ราคายอดดอยก็ได้ เห็นไหมเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้น ต้องดูปันผลสูงดู พี อี พี บี วี แล้วก็กราฟด้วยนะครับสามองค์ประกอบด้วยกันนะครับถัดมา Key Factor ข้อที่สองก็คือ เราต้องกระจาย ลงทุนนะครับ มากกว่าสามสิบตัว หรือปริมาณหุ้นต่อตัวเนี่ยไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะของเงินลงทุนอย่างเช่นสมมุติเราลงทุนยี่สิบล้านถูกไหม สามเปอร์เซ็นต์ คือเท่าไหร่ครับ ก็คือแค่ประมาณตัวละประมาณแค่ หกแสน เท่านั้น เห็นไหมแต่ซื้ออย่างเงี้ยไปสามสิบตัว สามสิบกว่าตัวนะครับตัวละไม่เกิน หกแสน เท่านั้น นะ หกแสน บาทนะครับไม่ใช่ หกแสน หุ้นนะ หกแสน บาทต่อตัวนะครับ แบบนี้มันถึงจะทำให้การลงทุนของเราปลอดภัยครับเพื่อให้มันช่วยลดความเสี่ยงในการที่หุ้นที่เราเลือกมาจากข้อที่หนึ่งอาจจะเป็นหุ้นที่อะไรครับเฮ้ยบางทีปันผลไม่สม่ำเสมอก็ได้เกิดมันเกิดวิกฤตเกิดอะไรแล้วมันไม่จ่ายปันผลอย่างน้อยเรายังมีอีกสามสิบกว่าตัวที่เหลือที่จ่ายปันผลให้กับเราเห็นไหมคือวิธีการลงทุนนี้มันอาจจะไม่ทำให้เราแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะผมเชื่อว่าไม่มีวิธีการลงทุนไหนหรอกครับ ที่คุณจะลงทุนแล้วไม่มีทางพลาด ทุกการลงทุนมีการพลาดเสมอแต่ประเด็นคือเราสามารถ limit ความเสี่ยงของการพลาดของเราได้หรือเปล่าถ้าวันนี้เราสามารถทำให้อัตราส่วนในการลงทุนของเรา ถูกต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพลาด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยพอร์ตเราโตไหมครับพอร์ตเราโตเงินต้นเราไม่หาย เห็นภาพไหมนะแต่ถ้าวันนี้ เราแบบมั่นใจมากเกินไปในการลงทุนโอกาสที่เราพลาดก็สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับกระจายลงทุนตัวหนึ่งไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับแล้วก็หาสะสมเข้ามาเรื่อยๆโอเคไหม ข้อที่สามนะครับก็คือหุ้นที่คุณจะเข้าไปลงทุนทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณจำเป็นจะต้องอ่านงบ การเงินด้วย นะครับไม่อ่านงบการเงินไม่ได้งบการเงินต้องเป็นงบการเงินที่ดีนะครับโดยภาพรวมเอาแค่แบบภาพรวมก็พอนะว่ามันดีหนึ่งการจะดีของมันคือมีอะไรบ้างหนี้สิน ไม่มากนะหนี้สินน้อยนะครับอาจจะไม่ต้องน้อยน้อยแบบน้อยมากๆนะครับเอาแค่หนี้สินน้อยกว่าส่วนของเจ้าของแค่นั้นก็พอละนะครับแล้วก็ต่อถัดมาก็คือกำไรของบริษัทมีความสม่ำเสมอ นะครับ ไม่ใช่บอกว่าย้อนกลับไปนะครับมีทั้งปีที่ปีนี้กำไรปีถัดมาขาดทุนถัดมาขาดทุนกลับมากำไรอะไรแบบนี้มันไม่ค่อยโอเคไงหรือว่าขาดทุนต่อเนื่องไปตลอดแล้วปีนี้กลับมากำไรผมก็ไม่ค่อยเอาสักเท่าไหร่นะขอเราต้องการลงทุนแบบชัวร์ๆถูกไหมเพราะฉะนั้นเราหาบริษัทที่มันกำไรพอสมควรนะครับกำไรทุกปีอ่ะนะเอาพูดง่ายๆว่ากำไรทุกปีจะมากจะน้อยจะโตไม่โตไม่เป็นไรขอให้กำไรทุกปีแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับถัดมาก็คือว่าถ้าหุ้นเหล่านั้นหรือบริษัทเหล่านั้นสามารถผ่าน วิกฤต หลายรอบ นะครับ ผ่านมาได้หลายรอบยิ่งดีเลยถูกปะถ้าผ่านอะไรบ้างบ้างต้มยำกุ้งถูกไหมครับผ่านเอ่อซับไพรม์ตอนปี สองพันแปด สองพันเก้า มาได้นะครับผ่านน้ำท่วมนะผ่านอะไรมาได้แบบนี้หรือผ่านโควิด สิบเก้า แบบนี้มาได้นะครับผมก็มองว่าบริษัทเหล่านี้มีโอกาสที่จะผ่านทุกๆวิกฤตในอนาคตข้างหน้าไปได้นะครับเราเหมือนกับเราสามารถฝากความหวังกับผู้บริหารหรือเจ้าของหุ้นเหล่านี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้นี่คือคอนเซปต์ของแบบที่หนึ่งนะครับคือเป็นเงินก้อนในการลงทุนเพราะฉะนั้น key factor ในการลงทุนคือต้องกระจายลงทุนนะครับลงทุนในหุ้นที่ปันผลสูงแล้วก็ถูกดีมีปันผลนะพูดง่ายๆนะครับมันจะรวมทั้งหมดองค์ประกอบนี้งบการเงินเป็นสิ่งที่ต้องอ่านสม่ำเสมอนะครับไม่ดูไม่ได้นะคาดไปไม่ได้เลยนะครับทีนี้ประเด็นถัดมา ในส่วนของวิธีการลงทุนแบบที่สองที่จะปั้นพอร์ตปันผลหุ้นให้ได้ปีละล้านนะครับก็คือการแบบ พูดง่ายว่ามีงบน้อย นะครับงบน้อย พองบน้อยเนี่ยสิ่งที่เราต้องใช้คือเราต้องใช้แนวคิดนะครับของการสะสม ฟังให้ดีนะต้องใช้แนวคิดของการสะสมหุ้นโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ให้เวลากับมันพอสมควร นะครับให้เวลาพอสมควรหรือให้เวลาเป็นหลักปี ห้าปีของผมคือห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบปีนะครับไม่ใช่เดือนไม่ใช่วันไม่ใช่สัปดาห์นะเน้นย้ำว่าปีเท่านั้นนะครับอย่าใช้วิธีการนี้กับการเทรดกับการเก็งกำไรไม่ได้นะครับเป้าหมายคนละอย่างกันเราวันนี้เราต้องการสร้าง passive income เราไม่ต้องการสร้าง active income นึกออกไหมเพราะฉะนั้นการสร้าง passive ปีละล้านยากกว่าการสร้าง active เดือนละล้านอีกนะครับ active เดือนละล้านเนี่ยคุณสามารถไปหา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 ด้วยการทำธุรกิจด้วยการทำอาชีพด้วยการทำอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถทำทำได้ครับแต่การที่คุณจะสร้าง passive ปีละล้านอะ เดือนละ แปดหมื่น เนี่ยโคตรยากเลยนะครับเพราะอะไรที่มันเป็น real passive จริงๆหมายความว่า คุณต้องไม่ใช้เวลาแม้แต่วินาทีเดียวของคุณในชีวิตไปลงกับสิ่งเหล่านั้น มันถึงจะเรียกว่า real passive โอเคไหมครับแต่ถ้าวันนี้เรายังต้องใช้เวลาของเราในการ ไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อหาเงินนั่นเรียกว่า active อยู่ยังไม่เรียกว่า passive เห็นไหมครับความยากของประเภทของ income มันอยู่ตรงนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราต้องการมีปันผลหุ้นปีละล้านด้วยการที่เราไม่ได้มีงบไม่ได้มีงบประมาณในการลงทุนมากไม่ได้มีแบบยี่สิบล้านนะครับอาจจะมีเงินก้อนส่วนหนึ่งแล้วก็มีเงินออมในแต่ละเดือนได้ส่วนหนึ่งนะครับก็สามารถทำได้แต่เราต้องใช้การสะสมไงครับแล้วทีนี้เราจะเราจะสามารถมีโมเดลยังไง roadmap ของเรามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคนแบบที่สองนะครับก็คือสมมุติยกตัวอย่างว่าเราไม่มีเงินต้นเลยนะอันนี้เคสแบบว่าไม่มีเงินก้อนเลยนะครับแต่ถ้ามีเงินก้อนก็จะเร็วกว่านี้นะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรามีเงินออมได้เดือนละหมื่นนะครับ ออมได้เดือนละหมื่นนะ ต่อเดือนนะครับนะแล้วเราสามารถสร้างผลตอบแทนเนี่ยอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับอย่างที่ผมเคยบอกในน้ำเสมอว่าเราไม่ต้องการผลตอบแทนสูงมากหรอกขอปันผลถูกไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ Capital Gain อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ละ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะเพราะฉะนั้นมาดูกันครับว่าโมเดลจะเป็นยังไงเมื่อเวลาผ่านไปสิบปียี่สิบปีนะครับสามสิบปีสี่สิบปีนะครับถ้าวันนี้ เราลงทุนไปเรื่อยๆเราก็ใช้ concept เหมือนกันนะคือ concept ของเอ่อ key สามข้อนี้ก็คือหุ้นปันผลสูง พี บี วี ต่ำ พี อี ต่ำกราฟต่ำข้อที่สองคือกระจายลงทุนในหุ้นมากกว่าสามสิบตัวตัวละไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับงบการเงินดีหนี้สินน้อยกำไรสม่ำเสมอนะครับผ่านวิกฤตมาหลายรอบแบบนี้นะครับแล้วเราก็เลือกหุ้นเหล่านั้นแหละสะสมเข้าไปเรื่อยเมื่อไหร่มีเงินออมก็เอาไปกระจายซื้อหุ้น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 ในแต่ละช่วงเวลาหุ้นกลุ่มไหนน่าลงทุนก็เอาเงินไปใส่ตรงนั้นนึกออกไหมไม่ใช่ว่าซื้อตัวเดียวซ้ำๆไปตลอดชีพตลอดตลอดชีวิตนะไม่ใช่นะคือ ปีไหนเดือนไหนนะครับมีเรามีเงินเข้ามาหุ้นตัวไหนถูกเราเอาไปกระจายซื้อออมมาได้เดือนละหมื่นอย่าเอาเงินหมื่นหนึ่งไปซื้อหุ้นหนึ่งตัวอย่าทำนะครับเอาหมื่นหนึ่งไปกระจายซื้อเท่าไหร่ครับสามสิบตัว เท่ากับตัวละเท่าไหร่ หมื่นหนึ่งหารสามสิบ ตัวละสามร้อยถูกไหมทำได้แค่นั้นก็ทำได้แค่นั้นครับนะหรืออาจจะซื้อสักยี่สิบตัวก็ได้ตัวละห้าร้อยเงี้ยสะสมไปเรื่อยๆไงเห็นไหมครับคืออย่าใช้แนวคิดว่าเราจะต้องรวยเร็วเราจะต้องลงทุนปุ๊บเราได้ผลตอบแทนเลยแบบนั้นมันไม่ work มันไม่มีทางหรอกที่คุณจะสร้าง passive ได้มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะเคยบอกผมว่าการสร้าง passive income มันต้องใช้เวลาเสมอ อะไรที่ทำปุ๊บได้เลยส่วนใหญ่มันไม่ใช่ passive นะครับ passive ต้องใช้เวลาในการสะสมเวลาในการสร้างมันอย่างน้อยห้าปีสิบปีคุณถึงจะมีมันได้ นะครับอย่างแท้จริงจริงๆนะครับอ่ะทีนี้มาดูนะครับว่าถ้าวันนี้เรามีเงินหมื่นนะต่อเดือนนะเราซื้อไปทุกเดือนเลยก็ได้นะแต่ต้องเป็นหุ้นที่ดีนะแต่ถ้าเดือนไหนเกิดเฮ้ยปรากฏว่าไม่เจอหุ้นที่แบบปันผลสูง พี อี อี พี วี วี ไม่ต่ำคือเหมือนตลาดหุ้นแพงอ่ะพูดง่ายหุ้นทุกตัวแพงหมดเลยแบบเนี้ย ทำไงครับก็ไม่ต้องลงทุนสิถูกปะเราจะลงทุนช่วงที่มันมีหุ้นที่น่าลงทุนจริงๆถ้ามันไม่น่าลงทุนเราก็เก็บเงินสดไว้แต่ผมเชื่อนะครับว่าถ้าเราทำการบ้านหุ้นมากพอเราหาหุ้นมากพอเราได้ ได้ดูหุ้นเป็นจำนวนหลายร้อยตัวมากพอเนี่ยทุกปีคุณจะสามารถมีหุ้นตัวใหม่เข้ามาให้ลงทุนได้เสมอ นะแล้วเงินมันจะต่อรันต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ถ้าเราทำอย่างเงี้ยซ้ำๆไปเรื่อยๆสิบปีสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ value นะครับผมแยกเป็น value นะตรงนี้เป็น value นะครับแล้วส่วนฝั่งขวานี่นะครับก็จะเป็นเรื่องของเงินปันผลนะครับเมื่อเราทำอย่างนี้ไปไปต่อเนื่องนะครับแล้วเราออมเดือนละหมื่นแล้วเราไม่เอาเงินจากที่เรากำไรหุ้นหรือปันผลของหุ้นเนี่ยเอากลับมาใช้เลยนะเพราะตรงนี้คือเป็นเงินเย็นนึกออกไหมคือเหมือนกับเน้นสร้างอนาคตเลยอะสร้างไว้เพื่ออนาคตไม่ใช่สร้างเพื่อให้เราใช้ในเร็ววันนี้โอเคครับสร้างไว้เพื่อใช้ในอนาคตอีกสิบปีข้างหน้าเท่านั้นนะถ้าปันผลไม่ถึงปีละล้านฉันไม่ใช้อะไรแบบนี้นึกออกปะเพราะวันหนึ่งอ่ะเราอย่าลืมนะว่าเราจะต้องหมดแรงในการทำงานหมดแรงในการหาเงินคำถามคือถ้ามันถึงวันนั้นเมื่อไหร่ เราจะเราจะเอาเงินที่ไหนในการดำรงชีวิตถูกไหมครับถ้าวันนั้นเงินยังมีค่าโอเคปะอ่ะที่มาดูครับ ถ้าออมเดือนละหมื่นทำงี้ไปเรื่อยๆผลตอบแทนปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปสิบปี value หรือว่ามูลค่าพอร์ตของเราอ่ะจะขึ้นไปประมาณสอง สองล้านหนึ่งแสนบาทครับ นะครับโดยที่เราจะได้ปันผลเฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งแสนบาท ต่อปีนะอันนี้เป็นปันผลต่อปีนะครับ หนึ่งแสนบาทปีละ หนึ่งแสน นะก็ยังไม่เยอะอะไรเห็นไหมผ่านไปสิบปีถ้าเราเงินน้อยนะผ่านไปยี่สิบปีพอร์ตเรา เจ็ดล้านห้าครับ นะครับปันผลอยู่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เห็นไหมครับอันนี้ถ้าออมเดือนละหมื่นนะแต่ถ้าเราออมได้เร็วกว่านี้โตขึ้นเร็วกว่านี้ครับโตขึ้นเร็วกว่านี้นะครับผ่านไปสามสิบปี ยี่สิบเอ็ดล้านครับพอร์ตเรา นะครับมูลค่าพอร์ตการลงทุนเราประมาณยี่สิบเอ็ดล้านครับ แล้วก็ปันผลขึ้นเป็นหนึ่งล้านบาทต่อปีครับ เราจะมาถึงหนึ่งล้านบาทในปีที่สามสิบถูกไหมถ้าสี่สิบปีล่ะ ห้าสิบแปดล้าน นะครับปันผลขึ้นเป็นสองล้านเก้าแสนบาท ต่อปี เห็นไหมครับ สิ่งที่เราสังเกตอย่างหนึ่งจากตารางนี้คืออะไรครับ เมื่อเวลาเมื่อเราให้เวลามากขึ้น การเติบโตยิ่งเป็นไงครับ ยิ่งทวีคูณเพิ่มขึ้น เห็นปะ มันยิ่งโตขึ้น ยิ่งโตขึ้น อัตราส่วนในการโตยิ่งโตขึ้นกว่าเดิม โตเร็วขึ้น นี่คือเหตุผลครับว่าเมื่อเรางบลงทุนน้อย เราต้องใช้วิธีการสะสมในระยะยาว โอเคปะแต่ถ้าเราเงินลงทุนเยอะเราสามารถได้เร็วเลยนะ แต่ถ้าวันนี้เรางบลงทุนน้อย เราต้องใช้เวลาการสะสมครับ คือพูดง่ายว่าเก็บลืม ใช้คำว่าเก็บลืมได้เลย อันนี้เป็น keyword ได้เลยนะครับ คือคำว่า เก็บลืมไป อย่าไปสนใจมัน ว่ามันจะเป็นอะไรยังไงเท่าไหร่ เก็บลืมไปเลยครับ ยาวๆ เข้าไปเดือนละหมื่น เดือนละหมื่น เดือนละหมื่น เมื่อวันที่เรามีรายได้มากขึ้น เราสามารถเก็บออมได้มากขึ้น รายจ่ายเราคงที่เหมือนเดิม เราเอากลับมาลงทุนเพิ่ม กลับมาลงทุนเพิ่ม เราเอามาลงทุนให้มันมากกว่าหมื่นสิ ถูกปะเราอยากไปถึงเร็ว ก็ออมจากเดือนละหมื่นเนี่ยเป็นสองหมื่นเป็นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นสิ ถูกไหมครับ หรือถ้าช่วงไหนเรามีโบนัสเข้ามา ก็เอามาออมเยอะๆสิ มันถึงจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายเร็วขึ้น แต่หลายคนวันนี้ บางทีพอเห็นตารางนี้นะครับ ก็ stick ตัวเอง กำหนดตัวเองไว้ว่า เฮ้ย ฉันต้องเก็บเดือนละหมื่น ถูกไหมเราก็เก็บเดือนละหมื่นไปเรื่อย มันก็เลยช้าไงครับ แต่ถ้าวันนี้เราเข้าใจเกณฑ์เหล่านี้ เดือนนี้เราเก็บได้หมื่นหนึ่งถูกไหมปีนี้เราจะเก็บได้หมื่นหนึ่งแต่พอปีหน้าเรามี income เรามีรายได้มากขึ้น หรือเราได้โบนัสมา ก็เก็บเข้าไปทั้งก้อนเลยสินะ มีรายได้มากขึ้น เราสามารถบริหารค่าใช้จ่ายเราให้ลดลงได้ ส่วนต่างเรามากขึ้น จากหมื่นหนึ่งเก็บเป็นหมื่นห้าสิ จากหมื่นห้าเก็บเป็นสองหมื่น สองหมื่นเก็บเป็นห้าหมื่นสิ ถูกไหม เราหาทางเพิ่มรายได้ แล้วเราก็เอาเงินส่วนเหลือจากการที่เราใช้จ่ายอะครับ นะ รายได้ลบค่าใช้จ่ายแล้ว เหลือเป็นเงินเหลือถูกไหม ก็เอาเงินตรงนั้นกลับมาลงทุนให้มากที่สุด เพื่ออะไร เพื่อให้เราสบายในอนาคต การสร้างพอร์ตหุ้นปันผลไม่ได้เป็นการสร้างเพื่อให้เราสบายในวันนี้นะครับ แต่มันเป็นการสร้างอนาคตของเราในอีกสิบปีข้างหน้า ในอีกยี่สิบปีข้างหน้า แล้วมันไม่สำคัญเลยนะครับว่าเราจะอายุเท่าไหร่ เพราะวันหนึ่งเราจะหมดแรงในการทำเสมอ เราจะอายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ผมก็แนะนำว่าเราทุกคนควรมีพอร์ตหุ้นปันผลไว้เป็น สินทรัพย์อย่างหนึ่งในการเลี้ยงเราในอนาคตนะ ไม่ว่าจะ สิบ ปีข้างหน้านะ เราเริ่มตอนอายุ ห้าสิบ สิบ อายุ หกสิบ เรามี สองล้านหนึ่งนะครับ มีปันผลปีละแสน ก็ดีกว่าไม่มีเลย ถูกไหมครับ ถูกไหม อายุหก อายุ เจ็ดสิบ นะครับ เรามีพอร์ตหุ้น เจ็ดล้านห้า มีปันผลปีละ สามแสนเจ็ด คุ้มไหมครับ ก็คุ้มอยู่ดี ถูกไหม เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามการสะสมเงินเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ keyword ของผมในวันนี้เลยคือเก็บลืมครับ ไม่ว่าคุณจะมีงบลงทุนเป็นก้อนใหญ่แบบที่หนึ่ง หรือสะสมเป็นเงินก้อนเล็กๆแบบที่สอง คุณก็ควรเก็บลืมเหมือนกัน เงินที่มาลงทุนได้ควรเป็นเงินเย็นเท่านั้น เงินเหลือเท่านั้น ไม่ใช่เงินที่ต้องใช้เงินหมุน หรือเงินที่ต้องใช้จ่ายนะครับ เรื่องนี้คือสิ่งที่ผมพูดในหลายๆคลิปมากๆ เพราะอะไร เพราะมันคือสิ่งสำคัญไง ถ้าไม่สำคัญจะย้ำทำไม ถูกไหมครับ แล้วก็เชื่อไหมครับ ขนาดย้ำขนาดนี้ก็ยังมีคนพลาด ก็ยังมีคนหลงระเริง ก็ยังมีคนไม่สนใจกับสิ่งเหล่านี้ แล้วก็เลยทำให้สุดท้าย กลับมาเฮ้ยวันหนึ่งต้องใช้เงินต้องขายต้องจำใจขายหุ้นออกมาเพราะว่าถึงถึงดีลที่ต้องต้องใช้เงินทำอะไรบางอย่างก็เพราะว่าเราใช้เงินผิดประเภทมาในการลงทุนไง ถ้าวันนี้เราเริ่มต้นจากการใช้เงินถูกประเภทแล้วเราเก็บลืมไหมเก็บลืมไปเลยใช้ยาวๆนะครับผมเชื่อว่าทุกคนสามารถมีปันผลปีละล้านได้แล้วเมื่อคุณมีปันผลปีละล้านนะอย่างน้อยๆนะครับชีวิตของเราหนึ่งครอบครัวมันจะโฟลว์มากคิดดูสิว่า วันนี้คุณจะทำงานหรือไม่ทำงานคุณก็มีโฟลว์ไหลเข้ามาเดือนละ แปดหมื่น เห็นภาพไหม นะครับมันเป็นการสร้างครั้งเดียวแล้วยาวๆตลอดชีวิตนะครับมันไม่ใช่เป็นการสร้างวันนี้เราต้องสร้างเราต้องทำไปอีกเรื่อยๆตลอดชีวิตมันทำแค่ครั้งเดียวครับเมื่อมันสำเร็จถึงเป้าที่เราต้องการเมื่อไหร่จบครับวันนี้เราอาจจะไม่ต้องการใช้ปีละล้านก็ได้ถูกไหมมันก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนน่ะมี target เท่าไหร่สมมติวันนี้ค่าใช้จ่ายเราบอกว่าเฮ้ยเราใช้เดือนละ ห้าหมื่น เราก็พอแล้วถูกไหมครับใช้ ห้าหมื่น เราก็เหลือเฟือแล้วก็เป้าก็ หกแสน ก็พอถูกปะต่อปีไม่ต้องถึงล้านก็ได้ไง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น การทำแบบนี้มัน work สำหรับทุกคนวันนี้เราอาจจะมีพอร์ตหนึ่งก็ได้ครับ ที่เป็นการเก็งกำไรเป็นการเล่นกับกำไรส่วนต่างไปลงทุนคริปโตไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ที่ได้เงินเร็วๆแต่ผมขอเรื่องหนึ่งคือ แบ่งเงินส่วนหนึ่งครับเอามาสร้างตรงนี้ไม่ต้องเยอะครับแล้วสะสมไประยะยาวแล้ววันหนึ่งในวันข้างหน้านะครับในอาจจะอีกสิบปีข้างหน้าอีกยี่สิบปีข้างหน้าเราจะกลับมาขอบคุณตัวเองครับที่เราสามารถสร้างสิ่งเหล่านี้ไว้ตั้งแต่สิบหรือยี่สิบปีที่แล้ว ถ้าใครนะครับอยากมีปันผลปีละล้านนะครับเริ่มจากแชร์คลิปนี้เก็บไว้นะครับเก็บไว้ดูเลยนะครับหรือแท็กเพื่อนๆหรือแท็กคนที่เรารักเข้ามาดูได้นะครับแล้วก็ตัวเราเองนะครับกลับมาดูคลิปเหล่านี้บ่อยๆเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราหลงทางกับการลงทุนเราไม่มั่นใจในการลงทุนว่าเฮ้ยสิ่งเราทำอยู่มันถูกหรือเปล่ากลับมาฟังคลิปนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าในทุกๆครั้งที่เราฟังนะครับมันจะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมันจะช่วยตบแนวคิดของเรากลับมาให้อยู่กับร่องกับรอยมากยิ่งขึ้นนะครับแม้กระทั่งตัวผมเองพอผมมาทำคลิปนี้นะครับอัดคลิปนี้เนี่ยเนี่ยพูดหลายๆรอบเนี่ยครับมันก็ทำให้ตอกย้ำว่าเฮ้ย direction ของเราจะเดินไปทางไหนเป้าหมายที่แท้จริงของเราคืออะไรนะครับมันก็ช่วยตอกย้ำของเราไม่ให้หลงทางในการลงทุนไม่ให้เราหลงแสงสีเสียงหลง Inside News หลงข่าวต่างๆที่ทำให้เราตกใจทุกวันในการลงทุนนะครับเพราะวันนี้ครับการที่คุณจะลงทุนประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับอยู่ที่ว่าคุณมีหลักยึด ที่ชัดเจนมากเพียงพอหรือเปล่าและถ้าคุณมีหลักยึดที่ชัดเจนมากพอเป้าหมายคุณชัดมากพอแล้วคุณสามารถดีไซน์วิธีการให้เข้ากับเป้าหมายนั้นได้ รับรองครับปันผลปีละล้านอยู่ไม่ไกลมือพวกเราอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับแล้วก็ถ้าพวกเราได้ไอเดียอะไรดีๆนะครับจากการฟังคลิปนี้จบนะครับพิมพ์มาบอกผมด้วยนะครับผมเตรียมอ่านคอมเมนต์ทุกคนอยู่แน่นอนครับสวัสดีครับ